สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวธาตุดิน Alisa Magician Tarot ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปส่องแฟนเก่าของเพื่อนๆชาวธาตุดินนะคะ กันย์พฤษภมังกรนะคะ ประจำช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนมกราคม หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะคะ เอ่อ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ การอ่านไพ่นะคะ ก็เป็น general reading นะคะ เป็นดวงภาพรวม เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หน้าไพ่นี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ บางท่านนะคะ อาจจะรับข้อความที่ไม่ดีต่อใจนะคะ ก็ต้องขออภัยล่วงหน้านะคะ แม่หมออ่านตามหน้าไพ่นะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆการติดตามนะคะ แล้วก็การรับชมสนับสนุนช่องของแม่หมอนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอด ขอบพระคุณมากเลยนะคะ เรามาดูกันในส่วนของ เอ่อ แฟนเก่าของคุณนะคะ แฟนเก่าของเพื่อนชาวธาตุดินเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นนะคะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ มีไพ่ Ace of Wands นะคะ Jump from the deck นะคะ กระโดดออกมาจากกองแล้วนะคะ เป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น หนึ่งไม้ อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ บางท่านนะคะ อาจจะเริ่มต้นความรักใหม่ หรือมีความสัมพันธ์ใหม่เข้ามาเป็นไปได้นะคะ บางคู่บางคนเพื่อนๆชาวธาตุดินบางท่านนะคะ โอเค มีพลังงานของ Page of Pentacles สี่ดาบ The Lovers แล้วก็ไพ่แปดถ้วย อืม เอ่อ ในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เพื่อนๆชาวธาตุดิน ไพ่ตัวตนของคุณได้เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ เอ่อ ก็นั่นแหละ บางท่านนะคะ ตอนเนี้ยที่คุณมาส่องแฟนเก่าเนี่ย คุณหลายๆคนนะคะ เพื่อนๆหลายๆท่าน คุณอาจจะเริ่มต้นความรักใหม่ไปแล้วเป็นไปได้นะคะ มีคนคุยหรือมีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นนะคะ หนึ่งไม้มันคือการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ที่มั่นคงและยั่งยืน และมั่นคงและยั่งยืนกว่าเดิม มันอาจจะเป็นความรู้สึกของคุณหรือสิ่งที่คุณคาดหวังก็ได้นะคะ เป็นไปได้ ทีนี้ในอดีตความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไง ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะนิ่ง อาจจะใช้เวลานานค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาเพิ่มมาแทรกในความสัมพันธ์ได้ หรืออาจจะเป็นช้อยเป็นออปชั่นของกันและกันได้นะคะ คุณอาจจะดีลกับคนที่เขาค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะคะ friendly หรืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูมีเขาเรียกอะไรอะ tricky นิดนึงเนาะนะคะ เออ บางคนบอกว่าเขากระล่อน บางคนบอกว่าเขาแบบ เออ อาจจะดูแบบ สนุกสนานเฮฮา ดูไม่ค่อยจริงจัง หรืออาจจะไม่ซีเรียสในความสัมพันธ์เป็นไปได้นะคะ บางคู่บางคน ไพ่แปดถ้วยอาจจะคบกันหรือคุยกันมานานนะคะ ไม่ว่าจะสถานะสถานะอะไรก็ได้นะนะคะ แต่ว่าจะคบกันคุยกันมานาน แต่ว่ามันก็มีเรื่องบางเรื่องนะคะ แปดถ้วยคือมันคลุมเครือไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้วยใบหนึ่งมันหายไป คือสิ่งที่คุณรักเขาเติมไม่เต็มกันนะคะ ในอดีตก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณจำเป็นที่จะต้องจบลง คุณอาจจะเคยดีลกับชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ หรือคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ หรือจะมีพลังงานของคนที่ยังมีความสุขสนานนะคะ หรือว่ายังอยู่ในจุดนะคะที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ อาจจะยังไม่พร้อมนะคะ ที่จะตัดสินใจในความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ สี่ดาบ มันก็เลยทำให้คุณนะคะ ที่ เอ่อ ค่อนข้างที่จะมีความหนักแน่นมั่นคงนะคะ แล้วก็มีความชัดเจนในความรู้สึกของตัวเอง คุณค่อนข้างที่จะอดทนและรอคอยได้เป็นอย่างดีนะคะ เพื่อนๆชาวธาตุดินสี่ดาบ คุณอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้นาน และคุณอาจจะรอนานด้วย เลยทำให้คุณรู้สึกนะคะ ที่จะต้องเดินจากมาหรือความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นที่ต้องจบนะคะ ประมาณนั้น ทีนี้เรามาดูกันว่า ในตอนนี้นะคะ คนรักเก่าของคุณเขาเป็นยังไงบ้าง แฟนเก่าของคุณนะคะ คนที่คุณกำลังนึกถึงเขาอยู่ตอนนี้ค่ะ แม่หมอจะพยายามอ่าน เอ่อ ไพ่นะคะ ให้สั้นลงนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบไม่ชอบยังไงนะคะ ก็แนะนำกันมาได้ คอมเมนต์ได้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะอ่านไพ่ค่อนข้างนานนะคะ ใช้ใช้ระยะเวลานานนะคะ แต่ว่าจะลองทำให้สั้นและกระชับดูนะคะ มีชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะนะคะ โอเค มีไพ่แปดไม้เท้าค่ะ แฟนเก่าของคุณเป็นยังไงเอ่ย แปดไม้ เหมือนอยากจะพูดอยากจะสื่อสารเนาะนะคะ ก็เป็นช่วงที่ห้าเหรียญ แปดดาบ ไม่บอกว่าเหมือนเขาต้องการที่จะคุยกับใครสักคนหนึ่งในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงที่เขาค่อนข้างที่จะมี เอ่อ เป็นจุดสนใจนะคะ ในที่ทำงานนะคะ หรือว่าธุรกิจ ถ้าเขาเรียนทำงานหรือธุรกิจก็ตาม เหมือนกับคนจะอยากคุยกับเขานะคะ อยากจะพูดกับเขา ถ้าทำงานก็งานเข้างานเยอะนะคะ <laughs> งานเข้า งานเข้าไม่ได้แปลว่ามีอะไรนะ หมายถึงว่างานเยอะนะคะ อืม ถ้าทำธุรกิจก็คือลูกค้าเยอะ ไม่ ไม่เหงานะคะ เป็นช่วงที่คลึกครื้นอยู่เหมือนกันนะคะ physically ภายนอกมันคลึกครื้น แต่ภายในใจค่อนข้างที่จะ fail อยู่เหมือนกันนะนะคะ ห้าเหรียญ แปดดาบอึดอัดนะคะ อึดอัดกับสิ่งที่ตัวเองอะ เป็นอยู่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ชีวิตเขาอะ อาจจะมั่นคงหรือว่ากำลังมั่นคงก็ได้นะ ถ้าเขาแบบมีบ้านมีรถลงหลักปักฐานแล้วนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เขาอะ เอ่อ นั่นคือสิ่งที่เขา แพลนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขายังไม่มีสิ่งที่เขาต้องการนะคะ มันก็คือสี่ไม้ คือการลงหลักปักฐาน อยากแต่งงาน อยากมั่นหมายนะคะ อยากเข้าสู่พิธีมั่นพิธีวิวาห์อะไรประมาณนี้เนาะนะคะ อยากมีบ้านมีรถ อยากมีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ judgment ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่ตัวของเขาเนี่ยกำลังฮีลความรู้สึกของตัวเองอยู่ ไม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะคะ ถามว่าทำไมนะคะ คือ judgment คือคำพิพากษานะคะ คือการตัดสินผลจากการกระทำในอดีตนะคะ อืม ถ้าเขาทำดีนะคะ ตอนนี้เขาก็ได้รับผลของมัน และทำให้ชีวิตของเขาก้าวหน้าและก้าวกระโดดขึ้นไปนะ แต่ถ้าเกิดในอดีตนะคะ เขาทำไม่ดีอะไรไปนะนะคะ ก็เป็นช่วงที่เขาจะต้องชดใช้นะ judgment ไพ่มันเป็นแบบนี้นะคะ มีไพ่ห้าเหรียญ และดูว่าเขาอาจจะ การที่เขาเดินออกจากความสัมพันธ์จากใครสักคนหนึ่งมันทำให้เขาค่อนข้างรู้สึกเสียใจและอึดอัดเนาะก็เป็นช่วงที่เขาอาจจะรู้สึกเฟลในช่วงระยะเวลานี้ด้วยนะคะ ตอนนี้คือเหมือนเป็นช่วงที่ถอยหลังกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเนาะนะคะ แล้วก็เหมือนพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอะสิ่งที่เขาทำได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะสี่ไม้เท้าเนี่ยคือกลับมาอยู่บ้านอะนะคะอยู่ในที่ของเขาอยู่ใน safe zone ของเขานะคะ แล้วก็ค่อนข้างอึดอัดนะคะ เหมือนจะจะขยับอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่มันยังทำไม่ได้ประมาณนี้เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ บางคู่บางคนนะคะ บางท่านเขาคนนั้นนะคะก็อาจจะมีเอ่อทำไมแม่หมอรู้สึกว่าเขาอยากที่จะ เขาอยากจะคุยกับใครสักคนหนึ่งที่เขาเพิ่งเดินออกมานะคะเพิ่งจบออกมานะคะ แล้วเพราะมันอึดอัดอะนะคะ เหมือนเขาอยากพูดเขาอยากสื่อสารบางสิ่งบางอย่าง เพราะไพ่ใบนี้คือการสื่อสาร อยากพูดอยากคุยนะคะ ด้วยเช่นเดียวกันเรารู้สึกแบบนั้นอ่ะไปต่อค่ะ เขาคิดถึงคุณไหมคะเขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้คะ Queen of Pentacles คิดถึงนะ ดูสิ นะคะ เขาคิดถึง เด็กถือดาบ สองไม้เท้า King of Swords เจ็ดถ้วย เขาค่อนข้างคิดถึงคุณนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่เขาอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเองนะคะ การที่ความสัมพันธ์ของเราจบลงไปแล้วเนาะนะคะ มันเหมือนกับว่าบางท่านอาจจะเป็นการจบออกไป จบออกไปทั้งๆที่ก็ไม่ได้อยากจะไปอะไรอย่างนี้เนาะนะคะ แต่เด็กถือดาบเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจแล้วก็มีเหตุผลเป็นของตัวเองนะคะ เออเขาอาจจะมองว่าคุณนะมีเหตุผลของคุณ ส่วนตัวของเขาก็มีเหตุผลของเขานะคะ ประมาณนั้น Two of Wands เหมือนกับเขาอะเหงานะคะ ช่วงระยะเวลานี้ค่อนข้างเหงา แอบหวังในใจลึกๆเหมือนกันนะคะ ว่าเราจะได้เจอกันหรือว่าแอบคิดถึงช่วงเวลาเก่าๆ ช่วงเวลาที่เรา ช่วงเวลาดีๆที่เคยมีร่วมกัน เหมือนเป็นคนที่มีสภาวะของอารมณ์ที่แปรปรวนน่ะ คือใจหนึ่งก็แข็งมาก ส่วนอีกใจหนึ่งก็อ่อนมากนะคะ อืม เหมือนสองด้านนะคะ หยินและหยางในเวลาเดียวกัน เป็นช่วงที่เขาแบบว่า เนี่ย อาจจะเป็นช่วงนะคะ ที่ตัวของเขาเนี่ยได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น พอได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น มันเลยทำให้ตัวของเขาเนี่ยได้คิดอะไรบางอย่างได้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่มีนะคะ ตอนนี้คือ เอ่อ เป็นช่วงที่เขาค่อนข้างนิ่ง เรารู้สึกแบบนี้ อาจจะเป็นช่วงที่พยายามที่จะไม่ขยับอะไรมากนะคะ แล้วก็ได้แต่หวังว่า มันเหมือนเขาอยากคุยด้วยแม่หมอรู้สึกนะเหมือนเขาหวังในใจลึกๆว่า เขาความสัมพันธ์ของเรามันอาจจะแบบมันจะสามารถที่จะกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมอะไรประมาณนี้เนาะมันอาจจะสามารถกลับขึ้นมาและเป็นเหมือนเดิมได้ไหมแต่อีกใจหนึ่งของเขานะคะก็ค่อนข้างที่จะสตรองเข้มแข็งแล้วก็เด็ดเดี่ยวเหมือนกันคือต่างคือเขาก็มองว่าเอ้ยบางทีมันก็เหมือนว่าต่างคนเราต่างคนต่างก็เหมือนไม่ค่อยยอมกันหรืออาจจะมีอีโก้หรืออาจจะมีการทำอะไรที่แบบต่างคนต่างแน่วแน่และเด็ดขาดหรืออาจจะแบบต่างแน่วแน่ในจุดยืนของตัวเองซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ตรงกันอะไรประมาณนี้เนาะนะคะอืม ทีนี้เรามาดูกันค่ะข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณคืออะไรเอ่ย The Hangman แม่หมอมองว่าเขายังคิดถึงคุณเนาะนะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณแม้ว่าเราจะมีความไม่เข้าใจกันในความสัมพันธ์เราอาจจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันนะคะบางท่านคุณอาจจะทำงานร่วมกันด้วยคุณอาจจะต้องติดต่อกันประสานงานร่วมกันหรือต้องเจอหน้ากันหรือทำงานบริษัทองค์กรเดียวกันอยู่ในที่ทำงานเดียวกันโรงเรียนเดียวกันนะคะ อะไรใดๆก็แล้วแต่มันอาจจะมีความไม่เข้าใจกันแต่สิ่งหนึ่งนะคะ The Hangman เขายังคงยึดติดหรือคิดถึงคุณนะคะแต่เป็นช่วงมันมันเหมือนเป็นช่วงที่เขากำลังจะพยายามพาตัวเองออกมาจากความรู้สึกเหล่านี้เพราะอะไรเพราะว่ามันค่อนข้างอึดอัดเนาะตอนแรกที่เราเปิดว่าเขาค่อนข้างอึดอัดนะคะ Nine of Cups เขายังคงคิดถึงคุณและยังมีคนอยู่ในใจค่ะเพื่อนๆ Nine of Cups นะนะคะแต่ได้แต่เก็บความรู้สึกเอาไว้เก็บความรู้สึกเก็บความทรงจำดีๆเอาไว้เนาะนะคะแปดถ้วย แปดถ้วยนะคะแล้วก็ไพ่แปดเหรียญเป็นช่วงระยะเวลาค่ะที่เขาพยายามที่จะก้าวไปข้างหน้าและไปโฟกัสกับเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเรื่องของธุรกิจของตัวเองค่ะไพ่แปดเหรียญนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้ที่เขาทำได้ก็คือการที่ ทำเรื่องนี้แหละนะคะเลี่ยงที่จะทำเรื่องนี้ไม่อยากจะคิดนะคะเพราะถ้าคิดขึ้นมาทีไรมันก็เหงาทุกทีนะคะประมาณนั้นอืม คิดถึงทีไรน้ำตาก็ไหลคิดถึงทีไรก็เหงาทุกทีเพราะว่าอะไรเพราะว่ากำลังหาทางออกจากความรู้สึกเหล่านี้อยู่นะคะความรู้สึกที่แปดถ้วยจริงๆอ่ะ มันยังมีความรู้สึกดีๆอยู่อะค่ะเพื่อนๆแต่ว่า มันเติมไม่เต็มเพราะถ้วยใบหนึ่งมันหายไปนะคะไพ่ถ้วยคือความรักและความรู้สึกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำได้ตอนนี้ได้แต่คิดถึงและอยู่นิ่งๆพยายามกบเก็บความรู้สึกและข่มความรู้สึกของเขาเอาไว้เนาะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกนะคะบางท่านคุณอยู่คนที่เด็กกว่าคุณได้ในความสัมพันธ์หรือวัยเท่ากันกับคุณนะคะ โอเคเรามาดูพลังงาน outcome กันค่ะ เพื่อนๆชาวธาตุดิน Two of Pentacles The Star The High Priestess Five of Pentacles Six of Swords โอเค เราเห็นถึงคนที่ยังมีความผิดหวังนะคะ คุณอาจจะยังมีความผิดหวัง คุณอาจจะยังมีความเสียใจ เพื่อนๆหลายๆท่าน หรือเพื่อนๆบางคน คุณอาจจะรู้สึกว่าการที่คุณออกมาเนี่ยนะคะ เป็นการที่คุณได้ตัดสินใจดีแล้วนะคะ แม้ว่าในใจหรือในความรู้สึกลึกๆของคุณ บางท่านคุณอาจจะยังนึกถึงเขา คุณอาจจะคิดถึงเขาหรือแอบหวังในใจลึกๆเหมือนกันนะคะ ว่ามันอาจจะกลับมาได้ไหมในอนาคตนะคะ ไพ่ The Star สื่อถึงความหวัง สื่อถึงนิมิตหมายอันดีนะคะ High Priestess เราเลยต้องบอกว่าคุณเองจริงในใจลึกๆเรายังรู้สึกว่าคุณยังคิดถึงเขาอยู่นะคะ Two Pentacles จากคุณพยายามที่จะก้าวข้ามมันค่ะ คุณพยายามที่จะก้าวไป คุณพยายามที่จะปรับตัว คุณพยายามที่จะไปอ่ะคุณพยายามที่จะปรับตัวและยอมรับกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะตัดสินใจยังไง แต่เราเลือกออกมาแล้วอะหกดาบ เพราะอะไร เพราะสิ่งที่เราเจออยู่มันเหมือนกับคุณน่ะยืนอยู่นะคะ คุณกำลังล่องเรืออยู่ ท่ามกลางมหาสมุทร ข้างหลังเห็นไหมคะ คือพายุนะคะ เอ่อ พายุที่โหมกระหน่ำนะคะ ในช่วงที่เกิดมรสุมนะคะ ซึ่งนั่นมันมันก็คือเหตุการณ์ในอดีตที่คุณผ่านมันมาแล้วนะคะ แล้วตอนนี้คุณเทียบท่าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เห็นไหม คือคุณต้องใช้ความช่วยเหลือหรือความพยายามมากๆ มีนกคอยช่วยคุณ อาจจะเป็นคุณอาจจะมีคนรอบข้างคอยช่วยคุณ เพื่อให้คุณหลุดพ้น ให้คุณได้ผ่านก้าวข้ามเวลาอันยากลำบากนี้ ความรู้สึกเหล่านี้ คุณรู้สึกว่าคุณออกมาแล้ว คุณเพียงพอแล้ว คุณเต็มที่แล้วนะคะ ห้าเหรียญ เพราะอะไรคุณอาจจะคือคนที่เคยทุ่มเททุกอย่าง บางท่าน คุณเห็นไหมคะ ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลย ขอโทษค่ะ เขาใส่เสื้อผ้าแต่เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง เขาดูมอมแมมเนาะนะคะ เขาอาจจะไม่ มันเหมือนคนแบบ คล้ายๆ คนที่หมดเนื้อหมดตัวไม่เหลืออะไรแล้ว คุณเฟล คุณดาว คุณผ่านหมดมาแล้ว ห้าเหรียญ คุณอาจจะเปย์ด้วย คุณอาจจะ support ช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่คุณจะทำได้ คุณทุ่มเทนะคะ กายใจเวลาความรู้สึก แต่สิ่งที่คุณได้มาคืออะไร คือคุณก็อาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้อะไร หรือคุณอาจจะต้องรอนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นช่วงระยะเวลาค่ะ ที่คุณจะเริ่มที่จะโฟกัสนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับตัวเอง การที่เราเดินออกมาแล้ว โอเค บางท่านด้วยระยะเวลานะคะ ของความสัมพันธ์ที่อาจจะนาน มันอาจจะต้องใช้เวลาที่คุณจะฮีลใดๆก็ตามนะ เพราะตัวตนของคุณเป็นหนึ่งไม้เท้า แสดงว่ามันจะเป็นช่วงนะคะ ที่เพื่อนๆเองเนี่ยจะพยายามก้าวข้าม ก้าวข้าม ก้าวข้ามอะไรที่มันอยู่ในอดีต ที่มันทำให้เราเสียใจและเจ็บปวด และเริ่มต้นชีวิตใหม่นะ แม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะคะ แม้ว่าโอเคแหละ บางครั้งนะ มันอาจจะต้องใช้เวลานะคะ Time will heal นะคะเพื่อนๆ เวลาจะเป็นเครื่องเยียวยานะคะ คำแนะนำจากไพ่ Oracle นะคะ Lighten your load and beauty ความงามค่ะเพื่อนๆ ความงดงามในตัวของคุณในใจของคุณนะคะ คุณลองมองไปที่กระจกสิ คุณเห็นอะไรไหม คุณเห็นผู้หญิงคนนั้น ผู้ชายคนนั้นไหมคะ คนที่ น่ารัก คนที่สวยงาม คนที่ มีความสุข คุณเห็นไหม คุณเห็นใบหน้าของคนคนนั้นไหมคะ ถ้าคุณเห็น นั่นก็คือ จุดเริ่มต้นที่คุณจะก้าวข้ามสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจ แต่ถ้าคุณยังไม่เห็นคุณลองมองดูสิ คุณเห็นรอยยิ้มนั้นหรือเปล่า รอยยิ้มที่คุณเคยยิ้มและสดใสนะคะ ถ้าคุณไม่เห็นรอยยิ้มนั้นน่ะ ลองมองซินะคะ ว่าคนคนนั้นหายไปไหนนะคะ Lighten your load อย่าพยายามแบกหลายๆสิ่งหลายอย่างนะคะ ถ้าบางท่านเพื่อนๆบางท่านกำลังแบกความคาดหวังหรือคุณรู้สึกว่าคุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์มากมายนะคะ บางครั้งมันเป็นมันไม่เป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการ เพราะฉะนั้นให้เราลองวางบางสิ่งบางอย่างลงในชีวิต ทำทุกอย่างให้มันเบาลง คุณไม่สามารถแบกโลกทั้งใบได้นะคะ มันเหนื่อยมากเลย มันหนักมากเลย เห็นไหมคะ หลังเราก็จะไม่ไหวอยู่แล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยนะคะ บางท่านถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย ปลดล็อกค่ะนะคะ มองดูค่ะ แล้วก็ดึงความสวยงาม คนที่สวยงาม คนที่มีความสุขในกระจกคนคนนั้นนะคะ กลับมานะคะ แต่ถ้าใครที่ดึงความสวยงามของตัวเองออกมาแล้ว คุณเห็นความสวย ความสวยไม่จำเป็นต้องอยู่ภายนอกค่ะเพื่อนๆ คือความสวยความสุขจากภายในที่มันส่งออกมายังภายนอก มองในแง่บวกนะคะ คิดในแง่บวก แล้วคุณจะดึงดูดสิ่งที่มีความสุข สิ่งบวกๆกลับมาในชีวิตคุณนะคะ หนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ การเริ่มต้นใหม่นะคะ อยู่ในที่ที่มีคุณค่าและเห็นคุณค่าในตัวเรา เท่านั้นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำแม่หมอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวธาตุดินนะคะ